ขอบทจูบเพิ่ม
เขาจะทำอย่างนั้นกันนะ ไม่ไหวเลย
เนี่ยคุณก็อายุเท่านี้คุณเล่นแบบจูบมุมกล้องคุณไม่รู้หรอกผู้มีประสบการณ์เนี่ย ขอบทจูบเพิ่ม ตอนแรกก็ไม่มีเยอะขนาดหรอกจริงฉันว่า
ใครใครเขาจะทำอย่างนั้นกันนะ ไม่ไหวเลย
เอ้ยแหมจูบนวลเนี่ยจูบนานน่ะ
คำถามต่อไปค่ะ ใครเขาจะทำอย่างนั้นกันนะ ไม่ไหวเลย
เอ้ยแหม
ของท่านแล้วนึกถึงโมเมนต์หวานๆในงานแต่ง
ค่ะ
เราก็เลยอยากฟังเพลงที่ร้องกันในวันนั้น
เรานี่เป็นคนชอบเสพอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะเราเนี่ย
ก็เห็นคนอื่นมีความสุขไง
เราเนี่ยนะเออ